สวัสดีครับผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Aladdin กับตะเกียงวิเศษ หนังเปิดเรื่องมาที่ถ้ำอาถรรพ์แห่งหนึ่งครับหลังจากที่เสนาบดีผู้ชั่วร้ายสูญเสียหัวขโมยของเขาให้กับถ้ำแห่งนี้ไปอีกหนึ่งคนถ้ำอาถรรพ์แห่งนี้เนี่ยมันก็ได้บอกกับเสนาบดีไปนะว่ามีคนคนเดียวเท่านั้นที่จะสามารถเข้ามาในถ้ำแห่งนี้ได้คนที่มีคุณค่าซุกซ่อนอยู่ภายในเปรียบเสมือนดังเช่นเพชรในตมเท่านั้นก็คือไอ้เสนาบดีคนนี้เนี่ยมันต้องการตะเกียงวิเศษที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้นั่นแหละครับเพื่อต้องการจะใช้พรวิเศษจากตะเกียงตรงนี้เนี่ยมายึดบัลลังก์อัคราบามาเป็นของตนนั่นเองเช้าวันต่อมาตัวหนังเนี่ยก็ได้พาเรามาพบกับหัวขโมยที่มีชื่อว่า Aladdin ครับซึ่งนอกจากที่ Aladdin เขาจะเป็นหัวขโมยที่เก่งกาจมากๆภายในเมืองแห่งนี้ Aladdin ของเราคนนี้เนี่ยเขาก็ยังมีเพื่อนซี้เป็นลิงหัวขโมยตัวนี้นั้นอีกด้วยแต่ว่า Aladdin กับอาบูเนี่ยพวกเขาทั้งสองก็ไม่ใช่หัวขโมยที่มีจิตใจชั่วร้ายอะไรหรอกนะเพราะเมื่อใดก็ตามที่ Aladdin เขาขโมยของกินมาได้ Aladdin เนี่ยเขาก็มักจะนำมาแบ่งปันให้กับเด็กยากไร้ได้กินด้วยตลอดทุกครั้งเลยถือเป็นหัวขโมยที่มีน้ำจิตน้ำใจที่ดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันมากๆเลยทีเดียวและในระหว่างที่เจ้าหญิงแจสมินปลอมตัวลงมาเดินเล่นชมเมืองอยู่นั้นทันทีที่เจ้าหญิงเห็นเด็กทั้งสองคนนี้หิวโหยเนี่ยนะครับเจ้าหญิงเนี่ยนางก็เลยหยิบขนมปังจากร้านให้กับเด็กๆทั้งสองคนนี้ไปนะซึ่งก็แน่นอนครับว่าเจ้าของร้านที่เห็นเช่นนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ยอมอยู่แล้วครับบอกจะมาหยิบไปไม่จ่ายตังค์ไม่ได้นะจ๊ะนายจ๋าถ้าเจ้าไม่มีตังค์จ่ายเนี่ยก็เอากำไรของเจ้ามาเดี๋ยวนี้แต่ว่านายจ๋าเนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้ชิงกำไรจากเจ้าหญิงแจสมินมาหรอกนะเพราะ Aladdin ของเราเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาช่วยเจ้าหญิงเอาไว้ได้ทันเวลาพอดีเลยนี่เจ้าจะมาช่วยนางโจรทำไมนางผู้หญิงคนนี้เนี่ยมันมาลักขนมปังค่อยและหลังจากที่ Aladdin ใช้ skill หัวขโมยขั้นเทพหลอกล่อนายจ๋าจนสามารถพาเจ้าหญิงหนีรอดออกมาได้นายจ๋าพอรู้ว่าตนโดนหลอกเรื่องกำไรเนี่ยนายจ๋าเขาก็เลยตะโกนบอกให้ทหารช่วยตามจับตัวหัวขโมยอย่าง Aladdin ให้ในทันทีครับจับมันมาให้ค่อยแน่มันมาต้มเอากำไรของค่อยและหลังจากที่ Aladdin ให้อาบูพาเจ้าหญิงหลบหนีไปอีกทาง Aladdin เนี่ยเขาก็ได้ใช้ความสามารถหลอกล่อให้ทหารเนี่ยวิ่งตามตนมาอีกทางครับซึ่งก็แน่นอนครับว่า Aladdin ที่เชี่ยวชาญตัวเมืองเป็นอย่างดีเนี่ยเขาก็พาเจ้าหญิงหลบหนีพวกทหารไปได้ไม่ยากอยู่แล้วนะหลังจากที่ Aladdin พาเจ้าหญิงหลบหนีพวกทหารนั้นรอดมาได้ Aladdin เนี่ยเขาก็กะจะพาเจ้าหญิงไปพักที่บ้านของตนนั้นต่อเลยครับและพอคนของเสนาหาพวกหัวขโมยเข้ามาให้เสนาบดีเลือกไอเสนาคนนี้เนี่ยมันก็ได้บอกกับคนของมันไปนะว่าไอคนพวกนี้เนี่ยพวกมันเป็นพวกต่ำต้มไม่ใช่คนที่เป็นเพชรในตมเว้ยเอาพวกมันออกไปเดี๋ยวนี้โอ้ท่านเสนานี่พวกเราก็ตามหามาหลายเดือนแล้วนะข้าว่าบางทีเพชรในตมที่เราหาคนนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้ข้าไม่เข้าใจอ่ะในถ้ำแห่งนั้นน่ะมันมีอะไรดีนักหนาท่านยังต้องการอะไรเพราะในตอนนี้เนี่ยท่านก็เป็นใหญ่รองจากสุลต่านเลยนะเสนาพอได้ยินว่าตนเป็นรองเนี่ยมันก็เกิดโมโหขึ้นมาในทันทีครับบอกกูไม่กินซุปหน่อไม้และแม่งก็ผลักเขาตกท่อลงไปเลยซึ่งนอกจากที่เสนาคนนี้มันจะมีอาคมสามารถใช้สะกดองค์สุลต่านราชาได้แล้วไอ้เสนาบดีคนนี้เนี่ยมันก็ยังมีนกแก้วคู่ใจพูดได้ตัวนี้นั้นอีกด้วยนายจ๊ะนายจ๊ะ ทางด้าน Aladdin พอ Aladdin พาเจ้าหญิงมาเยี่ยมชมที่บ้าน Aladdin ที่ไม่รู้ว่าเจ้าหญิงคือเจ้าหญิงเนี่ยเขาก็ได้พูดกับเจ้าหญิงไปครับว่าเจ้าเนี่ยคงจะเป็นนางกำนัลของเจ้าหญิงนะสินะถามว่าข้ารู้ได้ยังไงน่ะเหรอเพราะเสื้อผ้าของเจ้าเนี่ยมันไม่ได้มีไว้ขายให้กับพวกทาสไงและก็มีแต่คนในวังเท่านั้นที่จะสามารถมีกำไลที่สวยงามแบบนั้นได้เจ้าหญิงที่อยากจะรู้จัก Aladdin มากขึ้นเนี่ยนางก็เลยทำเป็นเอออห่อหมกกับ Aladdin ไปครับข้าเองก็อยากจะชวนเจ้าหญิงออกมานะแต่ว่าคนในวังเนี่ยพวกเขาไม่ให้เจ้าหญิงออกมาตั้งแต่ที่องค์ราชินีถูกลอบปลงพระชนน่ะหลังจากนั้นองค์สุลต่านท่านก็ไม่ยอมให้เจ้าหญิงออกไปไหนอีกเลยและพอเจ้าหญิงและ Aladdin อยู่ด้วยกันพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้แก่กันและกันสักพักดูเหมือนว่าพวกเขาทั้งสองคนนี้เนี่ยจะแอบปิ๊งกันเข้าแล้วล่ะครับแต่ว่าเจ้าหญิงเนี่ยนางก็อยู่เล่นกับ Aladdin ได้ยังไม่นานหรอกนะเพราะทันทีที่เจ้าชายจากต่างเมืองเดินเรือเข้ามาขอเข้าพบเจ้าหญิงแจสมินคนนี้เนี่ยนางก็รีบบอกลา Aladdin ของเราในทันทีเลยคือข้าต้องรีบไปเตรียมตัวให้กับเจ้าหญิงเนี่ยขอโทษทีนะข้าต้องรีบไปแล้วซึ่งการที่เจ้าหญิงรีบร้อนกลับวังในครั้งนี้นั้นในที่สุดเจ้าหญิงเนี่ยนางก็ลืมกำไลข้อมือของเสด็จแม่กับ Aladdin จนได้ครับแล้วหลังจากนั้นตัวหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่านอกจากที่เจ้าหญิงแจสมินคนนี้นางจะมีดาเลียเป็นนางกำนัลส่วนตัวของนางแล้วเจ้าหญิงแจสมินคนนี้เนี่ยนางก็ยังมีเสือโคร่งเบงกอเป็นองครักษ์ส่วนตัวของนางอีกด้วยซึ่งก็แน่นอนครับว่าเจ้าชายอันเดอร์ที่หวังจีบเนี่ยเขาก็พยายามทำให้เจ้าหญิงนั้นประทับใจนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่าเจ้าหญิงแจสมินของเราเนี่ยนางจะไม่สนใจเจ้าชายจากแดนไกลคนนี้อยู่ดีและหลังจากที่เจ้าหญิงแจสมินหักหน้าเจ้าชายอันเดอร์จนไม่เหลือชิ้นดีแล้วไอเสนาบดีคนนี้เนี่ยมันก็พยายามยุแยงให้สุลต่านก่อสงครามขึ้นมาครับแต่ว่าองค์สุลต่านที่ไม่ยอมเนี่ยท่านก็เลยพูดข่มไอ้จาฟาเอาไว้นะบอกเจ้าจงอย่าลืมฐานะของเจ้าจาฟาเจ้าเป็นที่ปรึกษาคนสนิทของข้าก็จริงแต่เจ้าน่ะจะมาพูดสั่งให้ข้าก่อสงครามกับพันธมิตรของเราไม่ได้และพอจาฟาเล่นเล่ห์กลโกงกับองค์สุลต่านไม่ได้จาฟาเนี่ยมันก็เลยใช้เวทมนต์สะกดองค์ราชาสุลต่านในทันทีครับแต่ว่าจาฟาเนี่ยมันก็ยังไม่ทันได้สะกดองค์ราชาสุลต่านนั้นเสร็จหรอกนะเพราะเจ้าหญิงแจสมินเนี่ยนางก็ได้เดินเข้ามาหาองค์สุลต่านได้ตรงเวลาพอดีเลยว่ายังไงนะทำไมเราจะต้องไปรุกรานเมืองชีรปัดด้วยแล้วไอ้เสนาจาฟ้าเนี่ยมันก็ได้พูดเปลี่ยนเรื่องคุยอย่างรวดเร็วครับบอกถ้าเจ้าหญิงอภิเษกกับเจ้าชายอันเดอร์แล้วล่ะก็เมืองสกาแลนด์กับเมืองอัคราบาของเราเนี่ยจะต้องรวมกันเป็นปึกแผ่นที่เหนียวแน่นแน่ๆซึ่งก็แน่นอนครับว่าในฐานะคนเป็นพ่ออย่างองค์สุลต่านเนี่ยท่านเองก็อยากจะเห็นลูกสาวของตนเป็นฝั่งเป็นฝากับเจ้าชายดีๆสักองค์หนึ่งนะบอกลูกควรจะให้โอกาสเจ้าชายอันเดอร์บ้างนะเพราะพ่อเองเนี่ยก็มีแต่จะแก่เฒ่าและอีกอย่างในตอนนี้เจ้าชายทุกเจ้าชายที่หามาเนี่ยเราก็หามาให้เจ้าเลือกกันแทบจะหมดโลกอยู่แล้วและถึงแม้องค์สุลต่านจะพูดโน้มน้าวให้เจ้าหญิงแจสมินอภิเษกสมรสกับเจ้าชายอันเดอร์ยังไง แต่เจ้าหญิงแจสมินคนนี้เนี่ยนางก็ปฏิเสธองค์สุลต่านไปอยู่ดีครับทางด้านหัวขโมยเจ้าเสน่ห์ Aladdin ของเราในตอนนี้ Aladdin เนี่ยเขาก็ได้ใช้วิชามารขั้นเทพแอบลักลอบเข้ามาในเขตตัววังจนได้ครับก็คือ Aladdin เนี่ยเขาก็กะจะนำกำไลข้อมือไปคืนให้กับหวานใจของตนแจสมินนั่นแหละซึ่งไอวีรกรรมของ Aladdin กับอาบูในครั้งนี้เนี่ยมันก็ดันไปเตะตาเจ้านกแก้วพูดได้ของจาฟาเข้าครับแล้วนกแก้วเนี่ยมันก็รีบบินเข้ามาบอกกับเจ้านายของมันในทันทีเลยนะว่ามีหัวขโมยเนี่ยบุกเข้ามาในวังแล้วข้าเห็นแล้วเพชรในตมคนนั้นหัวขโมยคนนี้เนี่ยเขาคือเพชรในตมที่เราตามหาคนนั้นนายจ๊ะนายจ๊ะและพอ Aladdin สามารถลักลอบปลอมตัวเข้ามาหาเจ้าหญิงได้ Aladdin เนี่ยเขาก็รีบคืนกำไลข้อมือให้กับเจ้าหญิงไปอย่างรวดเร็วครับเจ้าหญิงที่ยังไม่อยากให้ Aladdin รู้ความจริงเนี่ยนางก็เลยเล่นละครหลอก Aladdin กับดาเลียไปนะว่าตนเนี่ยคือนางกำนัลดาเลียของเจ้าหญิงแจสมินคนนี้ดาเลียที่รู้งานดีเนี่ยนางก็เลยทำเป็นเอออห่อหมกไปครับว่าฉันนี่แหละคือเจ้าหญิงแจสมินของพวกเจ้าเองพวกเจ้าสองคนจะทำอะไรก็เชิญตามสบายได้เลยนะเพราะเดี๋ยวข้าน่ะจะต้องไปเข้านอนแล้วซึ่งเจ้าหญิงเนี่ยนางก็รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับเพราะดูเหมือนว่าราชาเสือโคร่งตัวนี้เนี่ยมันจะใจดีกับ Aladdin ของเรามากกว่าทุกคนเลยก็คือปกติถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยโดนแยกเขี้ยวใส่และก่อนที่ Aladdin เขาจะลาจากเจ้าหญิงแจสมินไป Aladdin เนี่ยเขาก็ได้บอกกับเจ้าหญิงไปนะว่าในคืนวันพรุ่งนี้เนี่ยเจ้าไปพบกับข้าที่สวนน้ำพุนะตอนพระจันทร์ขึ้นอยู่เหนือหอคอยข้าจะรอเจ้าอยู่ที่นั่นเพื่อคืนของของเจ้าซึ่งก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยทั้งเจ้าหญิงทั้ง Aladdin พวกเขาทั้งสองคนจะตกหลุมรักกันเข้าแล้วล่ะครับแต่ว่า Aladdin เนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้หลบหนีออกไปจากวังหรอกนะเพราะไอ้เสนาจาฟ้าเนี่ยมันก็ได้สั่งให้ทหารจับตัวของ Aladdin เอาไว้ไปให้กับมันในทันทีเลยเช้าวันต่อมาพอ Aladdin ถูกนำตัวมาให้กับไอ้เสนาจาฟา Aladdin ที่ยังไม่รู้จุดประสงค์เนี่ยเขาก็พยายามอธิบายกับจาฟาไปนะว่าถ้าเป็นเรื่องกำไลของนางกำนัลแล้วล่ะก็ข้าไม่ได้เป็นคนขโมยมันไปจากนางนะข้าแค่นำมันไปคืนให้กับนางก็แค่เท่านั้นจาฟาเนี่ยเขาก็แบบนางกำนัลไม่ใส่กำไลข้อมือของเจ้าหญิงหรอกเจ้าโง่ใช่แล้วนางคือเจ้าหญิงนางปั่นหัวเจ้าเล่นไงนางก็แค่นึกสนุกที่ได้เล่นกับพวกไพร่อย่างเจ้าและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าก่อนที่จาฟาเขาจะขึ้นมาเป็นคนสนิทของสุลต่านได้นั้นจาฟาคนนี้เนี่ยเขาเคยเป็นหัวขโมยอย่าง Aladdin มาก่อนนะครับเราสองคนเนี่ยมันหัวอกเดียวกันขโมยแอปเปิลเนี่ยมันก็เป็นได้แค่ขโมยแต่ถ้าคิดการใหญ่ขโมยอาณาจักรแล้วล่ะก็เจ้าจะได้เป็นรัฐบุรุษไม่ใช่หัวขโมยกระจอกกระจอกธรรมดาจำเอาไว้รัฐบุรุษก็คือเป็นผู้ดูแลบริหารราชการแผ่นดินอะไรประมาณนี้แล้วจาฟาเนี่ยมันก็ได้ออกอุบายพูดหวานล้อม Aladdin ไปครับว่าตนเนี่ยสามารถทำให้ Aladdin ร่ำรวยขึ้นมาได้ร่ำรวยมากพอจนทำให้เจ้าหญิงเนี่ยประทับใจในตัวของเจ้าได้เลยทีเดียว Aladdin ที่อยากจะคู่ควรกับเจ้าหญิงเนี่ยเขาก็เลยตอบตกลงรับข้อเสนอของจาฟาไปครับแล้วข้าจะต้องทำอะไรเพื่อแลกกับความร่ำรวยจากท่านและพอจาฟาเขาพา Aladdin มาที่ปากทางเข้าถ้ำจาฟาเนี่ยมันก็ได้แจ้งรายละเอียดกับ Aladdin ไปนะว่าในถ้ำแห่งนี้เนี่ยมันมีตะเกียงน้ำมันธรรมดาธรรมดาอยู่อันนึงจงเข้าไปนำมันมาให้กับข้าแล้วข้าจะทำให้เจ้ามั่งคั่งจนเจ้าหญิงเนี่ยต้องทึ่งในตัวของเจ้ากันเลยทีเดียวแต่เจ้าจงจำเอาไว้ให้ดี พอเข้าไปแล้วเจ้าจะเห็นสมบัติมากมายเรียงรายอยู่ตรงหน้าอย่าได้ไปแตะต้องสมบัติพวกนั้นเป็นเด็ดขาดไม่ว่ามันจะยั่วใจของเจ้ามากมายแค่ไหนจำเอาไว้ทางด้านเจ้าหญิงแจสมินในตอนนี้เจ้าหญิงเนี่ยนางก็รอ Aladdin แล้วรอ Aladdin อีกนะครับแต่ก็ดูเหมือนว่า Aladdin ของเราเนี่ยเขาจะต้องผิดนัดกับเจ้าหญิงแจสมินนั้นเข้าซะแล้วเพราะ Aladdin ในตอนนี้เนี่ยเขาก็กำลังทำภารกิจตะเกียงน้ำมันให้กับจาฟาผู้ชั่วร้ายอยู่นั่นเองและพอ Aladdin กับอาบูพากันเดินเข้ามาถึงที่ใจกลางถ้ำสมบัติภายในถ้ำแห่งนี้เนี่ยมันก็มีมากมายนับคณาจริงๆด้วยครับแต่ว่า Aladdin เนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้ปีนขึ้นไปเอาตะเกียงจากยอดเขาลงมาหรอกนะเพราะ Aladdin เนี่ยเขาก็เผอิญได้พบกับพรมวิเศษที่โดนหินทับอยู่ผืนนี้เข้าก่อนนั่นเองโอ้ให้ตายสินี่พรมวิเศษมันมีอยู่จริงๆเหรอเนี่ยและหลังจากที่ Aladdin ช่วยให้พรมวิเศษหลุดออกมาเป็นอิสระได้เจ้าพรมวิเศษผืนนี้เนี่ยมันก็ดีอกดีใจมากๆเลยนะที่ Aladdin เนี่ยช่วยปลดปล่อยมันจากการโดนทับตรงนี้จนออกมาได้แต่ว่า Aladdin เนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้นำตะเกียงลงมาจากยอดเลยนี่สิครับเพราะทันทีที่เจ้าลิงจ๋อเกิดความโลภหวังจะขโมยเพชรเม็ดนี้เข้าเท่านั้นแหละนะตัวถ้ำอาถรรพ์แห่งนี้เนี่ยมันก็ได้ปล่อยไฟลาวาอันร้อนระอุออกมาในทันทีเลยเพราะใครก็ตามที่เกิดความโลภและหวังจะนำสมบัติออกไปจากถ้ำแห่งนี้ตัวถ้ำอาถรรพ์แห่งนี้เนี่ยมันก็จะกำจัดคนโลภทิ้งไปอย่างไม่มีปราณีนั่นเองซึ่งก็ยังถือว่าเป็นโชคดีของ Aladdin กับอาบูอยู่นะครับที่เจ้าพรมวิเศษผืนนี้เนี่ยมันได้เข้ามาช่วยทั้งสองเอาไว้ได้ทันเวลาพอดีเลยและทันทีที่พรมวิเศษโดนหินจากถ้ำล่วงหล่นลงมาทับ Aladdin ของเราเนี่ยเขาก็พยายามพูดขอความช่วยเหลือจากไอ้เสนาจาฟาไปนะแต่ว่าไอ้คนเจ้าเล่ห์อย่างจาฟาเนี่ยมันก็ได้หักหลังทรยศ Aladdin ของพวกเราอยู่ดีครับเพราะทันทีที่ Aladdin ส่งตะเกียงวิเศษให้กับจาฟาไปแล้วไอ้จาฟาคนนี้เนี่ยมันก็ได้เหยียบมือของ Aladdin จน Aladdin เนี่ยร่วงตกลงไปในทันทีเลยแต่ก็ยังถือว่าเป็นโชคดีของ Aladdin อีกแล้วนะครับเพราะพรมวิเศษที่หลุดมาได้เนี่ยมันก็ได้เข้ามาช่วย Aladdin เอาไว้ได้ทันเวลาพอดีอีกแล้วส่วนไอ้จาฟาในตอนนี้เนี่ยมันก็ต้องผิดหวังอย่างแรงเลยนะเพราะตะเกียงวิเศษในตอนนี้เนี่ยอาบูมันก็ได้แอบชิงจากจาฟากลับคืนมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองโอ้โหเก่งมากเลยอาบูเจ้าลิงจ๋อเจ้าเล่ห์เอ้ยแต่ว่าพวกเราจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงกันล่ะเนี่ยพรหมวิเศษเนี่ยมันก็เลยบอกให้ Aladdin ลองถูตะเกียงวิเศษดูครับเพราะตะเกียงวิเศษอันนี้เนี่ยมันสามารถช่วยพวกเราออกไปจากที่นี่ได้และพอ Aladdin เขาลองถูตะเกียงดูเท่านั้นแหละครับยักษ์วิเศษนามว่าจีนี่เนี่ยมันก็ได้ลอยออกมาจากตะเกียงในทันทีเลย Aladdin ที่เห็นจีนี่เข้าเนี่ยเขาก็แทบไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยนะว่าการถูตะเกียงตรงนี้เนี่ยมันจะมียักษ์สีฟ้าลอยออกมาจากตะเกียงจริงๆด้วยข้าไม่ใช่ยักษ์นะจ๊ะเจ้าหนูข้าคือจีนี่มันไม่เหมือนกันนะอ่ะเอาละเจ้าอยากจะขออะไรข้าเจ้าก็ขอมาได้เลยแต่ห้ามเกิน3ข้อนะเพราะตอนนี้เนี่ยเจ้าเป็นนายของข้าแล้วซึ่งนอกจากที่จีนี่เขาจะมีพลังวิเศษสามารถบันดาลพรอะไรก็ได้ให้กับผู้ถูตะเกียงแล้วตัวหนังเนี่ยมันก็ยังเผยให้เราได้รู้อีกด้วยนะครับว่าจีนี่องค์นี้เนี่ยเขาถูกขังอยู่ในตะเกียงอันนี้มานานนับพันปีแล้ว แล้ว Aladdin เนี่ยเขาก็ได้ใช้พรข้อแรกโดยการขอให้จีนี่พาตนออกไปจากถ้ำแห่งนี้ครับแต่ว่า Aladdin ที่ยังไม่รู้ว่าจะขอพรอะไรต่อดีเนี่ยเขาก็เลยลองถามกับจีนี่ไปนะว่าถ้าเกิดเป็นเจ้าน่ะเจ้าจะขอพรเป็นอะไรเหรอจีนี่จีนี่เนี่ยเขาก็แบบไม่เคยโดนใครถามแบบนี้มาก่อนครับจีนี่เนี่ยเขาก็เลยบอกกับ Aladdin ไปนะว่าถ้าเป็นข้าแล้วล่ะก็ข้าจะขอพรให้ข้าเป็นอิสรภาพไงคือข้าอยากจะเป็นมนุษย์คนธรรมดาน่ะเข้าใจปะเอ้าแล้วทำไมเจ้าไม่ปลดปล่อยตัวของเจ้าเองล่ะจีนี่ในเจ้าบอกข้าว่าเจ้าคือผู้ที่มีอำนาจและพลังมากที่สุดในจักรวาลไงจีนี่เนี่ยเขาก็แบบข้าทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะทุกอย่างเนี่ยมันมีกฎมีเกณฑ์ของมันมีทางเดียวที่จีนี่จะเป็นอิสระได้คือเจ้าของตะเกียงน่ะจะต้องใช้พรที่เขามีปลดปล่อยจีนี่เท่านั้นและพอ Aladdin เริ่มพูดถึงเจ้าหญิงแสนสวยที่ตนหมายปองให้กับจีนี่ได้ฟังจีนี่เนี่ยเขาก็ได้ย้ำกฎข้อห้ามกับ Aladdin ไปครับว่าข้านะไม่สามารถเสกให้ใครรักกับใครได้นะและก็ไม่สามารถเสกให้ใครเนี่ยฟื้นขึ้นมาจากความตายได้ด้วยไม่คือข้ากับนางเนี่ยเรามีใจตรงกันอยู่แล้วแต่มันดันมาติดอยู่ตรงที่ว่านางเนี่ยเป็นเจ้าหญิงส่วนข้าเนี่ยเป็นแค่ไพร่ต่ำต้อยเจ้าหญิงเนี่ยจะแต่งงานครองรักกับคนธรรมดาไม่ได้นางจะต้องแต่งงานกับเจ้าชายที่คู่ควรเท่านั้นว่าแต่เจ้าเสกเจ้าชายให้ข้าได้ไหมจีนี่ที่ยังงงๆเนี่ยเขาก็แบบเจ้าชายนะข้าเสกให้ท่านได้ว่าแต่ท่านจะเอาเจ้าชายไปทำอะไรอ่ะคือไม่ใช่คือข้าไม่ได้หมายความแบบนั้นแล้ว Aladdin เนี่ยเขาก็ได้ใช้พรข้อที่1ขอให้จีนี่เสกตนให้กลายเป็นเจ้าชายครับเดี๋ยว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 ท่านจะมาข้อ1อะไรกันเล่าก็ข้อที่1เนี่ยท่านเพิ่งใช้ไปแล้วเมื่อครู่นี้ข้าพาท่านออกมาจากถ้ำไงท่านลืมไปแล้วเหรอ Aladdin ผู้หัวหมอเนี่ยเขาก็แบบมันก็จริงแต่ข้าเป็นคนขอหรือว่าเจ้าเป็นคนขอกันแน่ก็คือการจะขอพรในแต่ละครั้งเนี่ย Aladdin เขาจะต้องถูตะเกียงก่อนขอพรเสมอนะครับแต่ว่าไอตอนที่อยู่ในถ้ำเมื่อตะกี้นี้เนี่ยเจ้าจ๋อมันได้แอบดึงตะเกียงออกไปก่อนไงมันก็เลยทำให้พรข้อแรกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยกลายเป็นโมฆะโดยปริยายไปเลยน้อยแน่เจ้าเล่ห์นักนะพวกเจ้าและหลังจากที่จีนี่เสก Aladdin ให้กลายเป็นเจ้าชายอาลีแล้วจีนี่เนี่ยเขาก็ได้สร้างขบวนแห่สุดยิ่งใหญ่เดินทางพา Aladdin ไปหาเจ้าหญิงในทันทีเลยซึ่งการที่ Aladdin มาขอเข้าพบเจ้าหญิงในฐานะเจ้าชายอาลีนั้น Aladdin เนี่ยเขาก็ดูเกรงๆดูไม่เป็นตัวเองมากๆเลยล่ะครับเพราะนอกจากที่ Aladdin เขาจะไม่รู้มารยาทการแนะนำตัวในแบบเชื้อพระวงศ์แล้ว Aladdin ของเราเนี่ยเขาก็ยังสร้างความประทับใจแรกได้อย่างห่วยแตกมากๆอีกด้วยนี่ขนาดจีนี่พยายามช่วยนะยังพูดได้น่าอายขนาดนี้แล้วถ้าไม่มีจีนี่คอยช่วยเนี่ยมันจะน่าอายขนาดไหนวะมีที่ไหนบอกมีแยมแหนมมาแลกเจ้าหญิงเล่นเอาซะจีนี่เนี่ยหน้าลาอับอายอยากจะมุดกลับเข้าตะเกียงกันเลยทีเดียวและหลังจากที่เจ้าชายกำมะลอทำเจ้าหญิงแจสมินหนีเตลิดเปิดเปิงออกไปแล้วสุลต่านผู้ใจดีเนี่ยท่านก็ได้เอ่ยชวนเจ้าชายมาร่วมงานเฉลิมฉลองเก็บเกี่ยวด้วยกันในค่ำคืนนี้ด้วยครับและพอตกค่ำในระหว่างที่จีนี่กำลังจะพา Aladdin ไปแก้มืออีกครั้งในงานเฉลิมฉลองงานนี้ไอ้จาฟาที่มันสงสัยเจ้าชายอาลีเนี่ยมันก็ได้มาขอพูดกับเจ้าชายอาลีเป็นการส่วนตัวครับก็คือมนต์วิเศษของจีนี่ตรงนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าไม่มีใครจดจำ Aladdin นั้นได้อยู่แล้วแต่ว่าจาฟาเนี่ยมันก็ยังไม่ทันได้ใช้เวทมนต์คลายมนต์ของจีนี่ออกไปหรอกนะเพราะจีนี่เนี่ยเขาก็ได้เข้ามาขัดจังหวะจาฟาเอาไว้ได้ทันเวลาพอดีเลยข้าเดาว่าชายคนนั้น เขาเป็นคนที่บีบให้เจ้าเข้ามาขโมยตะเกียงน่ะสินะนั่นแหละใช่เขาเลยล่ะจีนี่แล้วหลังจากนั้นในขณะที่จีนี่กำลังหาทางช่วย Aladdin เข้าไปจีบเจ้าหญิงแจสมินอีกครั้งดูเหมือนว่าจีนี่ของเราเนี่ยเขาจะเกิดปิ๊งนางกำนัลของเจ้าหญิงดาเลียนั้นเข้าซะแล้วครับฟังข้าให้ดีนะ Aladdin ข้าติดอยู่ในตะเกียงมานานนับพันปีและนี่มันคืองานปาร์ตี้อย่าทำให้ข้าหมดสนุกข้าขอร้องเข้าไปคุยกับเจ้าหญิงซะส่วนข้าน่ะจะไปปาร์ตี้เครื่องดื่มค็อกเทลเข้าใจซึ่งก็ดูเหมือนว่างานนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับ Aladdin ของเราเสียแล้วครับเพราะคู่แข่งอย่างเจ้าชายอันเดอร์เนี่ยเขาก็หมายปองเจ้าหญิงแจสมินเหมือนกันนั่นเองโอ้ให้ตายสินี่เจ้ามานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้กันล่ะเนี่ยทำไมเจ้าไม่เข้าไปคุยกับนาง Aladdin ที่ไม่มั่นใจเนี่ยเขาก็แบบข้าจะไปแข่งกับเขาได้ยังไงกันล่ะจีนี่เพราะเจ้าชายอันเดอร์เนี่ยเขาเป็นเจ้าชายอย่างแท้จริงแล้วจีนี่เนี่ยเขาก็ได้พูดปลุกความกล้าให้กับ Aladdin ขึ้นมาครับบอกท่านนะหัดมีความมั่นใจในของดีที่จะอวดหน่อยสิข้าเสกให้ภายนอกของท่านกลายเป็นเจ้าชายก็จริงนะแต่ข้าเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงข้างในตัวท่านเจ้าชายอาลีเนี่ยช่วยส่งท่านถึงประตูนะแต่ว่า Aladdin เนี่ยจะต้องเป็นคนเดินไปเปิดประตูเองว่าแล้วจีนี่เนี่ยเขาก็ได้ใช้เวทมนต์ส่ง Aladdin ไปหาเจ้าหญิงในทันทีครับซึ่ง Aladdin ในครั้งนี้เนี่ยเขาก็พูดจีบเจ้าหญิงได้ดีกว่าตอนช่วงเช้ามากๆเลยนะหลังจากที่ Aladdin ชวนเจ้าหญิงมาเต้นรำวงด้วยกันจนเสร็จสรรพแล้วจาฟาที่ยังสงสัยเนี่ยมันก็ได้สั่งให้นกแก้วของมันจับตาดูเจ้าชายอาลีคนนี้เอาไว้ครับแล้ว Aladdin ที่รู้ว่าจีนี่ชอบดาเลียเนี่ยเขาก็ได้ขอให้จีนี่ช่วยตนอีกแล้วนะบอกถ้าข้าได้มีเวลา2ต่อ2กับเจ้าหญิงอีกแล้วล่ะก็ข้ามั่นใจว่าข้าจะต้องพิชิตใจของนางนั้นได้แน่ๆและพอจีนี่เข้ามาชวนหวานใจอย่างดาเลียเธอออกไปเดินเล่นดูเหมือนว่าดาเลียคนนี้เนี่ยเธอจะชอบจีนี่ของเราเหมือนกันด้วยนะหลังจากที่ดาเลียลากจีนี่ของเราออกไป2ต่อ2ด้วยกันแล้ว Aladdin ของเราเนี่ยเขาก็ได้ใช้วิชาย่องเบาย่องเข้ามาหาเจ้าหญิงแจสมินสุดสวยในทันทีเลยเจ้าหญิงที่ยังสงสัยบ้านเมืองของเจ้าชายอาลีเนี่ยนางก็เลยถามกับเจ้าชายไปครับไหนท่านลองมาชี้อาบับวาให้กับข้าดูหน่อยสิข้าดูแผนที่มาพักหนึ่งแล้วแต่ข้าไม่อยากจะเห็นประเทศอาบับวาของท่านเลยซึ่งก็แน่นอนครับว่า Aladdin เนี่ยเขาก็ขอความช่วยเหลือจากจีนี่อีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ Aladdin เคลียร์ข้อสงสัยเรื่องบ้านเมืองกับเจ้าหญิงนั้นเสร็จสรรพแล้ว Aladdin เนี่ยเขาก็ได้พาเจ้าหญิงแจสมินไปนั่งพรมวิเศษเล่นด้วยกันนั้นต่อเลยครับซึ่งการที่ Aladdin พาเจ้าหญิงมานั่งพรมวิเศษด้วยกันในครั้งนี้นั้นนอกจากที่เจ้าหญิงนางจะประทับใจกับประสบการณ์การนั่งพรมวิเศษในครั้งนี้แล้วในที่สุดเจ้าหญิงแจสมินคนนี้เนี่ยนางก็รู้ความจริงจนได้ครับว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเจ้าชายอาลีแห่งอาบับวาคนนี้เขาก็คือ Aladdin คนนั้นนั่นเองและถึงแม้ Aladdin เขาจะยอมรับว่าตนคือ Aladdin ชายเร่ร่อนคนนั้นก็ตามนะแต่ทว่า Aladdin คนนี้เนี่ยเขาก็ยังไม่ยอมบอกความจริงกับเจ้าหญิงไปอยู่ดีครับ Aladdin เนี่ยเขาได้โกหกตามน้ำไปว่าตนน่ะคือเจ้าชายแห่งเมืองอาบับวาจริงๆส่วนเรื่องในตลาดในวันนั้นเนี่ยข้าปลอมตัวมาดูเมืองของท่านได้สักพักหนึ่งแล้วโถไม่เอานะที่ท่านน่ะยังปลอมตัวออกมาดูบ้านเมืองของตัวเองเลยซึ่งเจ้าหญิงที่ชอบ Aladdin อยู่แล้วเนี่ยนางก็เชื่อ Aladdin แบบสนิทใจเลยนะครับว่า Aladdin คนนี้เนี่ยเขาคือเจ้าชายแห่งเมืองอาบับวาคนนั้นจริงๆและหลังจากที่ Aladdin มาส่งเจ้าหญิงถึงหน้าระเบียงห้องของเจ้าหญิงแล้วก่อนที่ทั้งคู่จะแยกย้ายจากกันไปทั้ง Aladdin ทั้งแจสมินเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนก็ได้จู บกันก่อนไปอีกด้วย เขินอ่ะแล้วมีการบอกฝันดีครับเจ้าหญิงสุดสวยบุเด้ เขินรอบสองและพอ Aladdin กลับมาหาจีนี่ด้วยความเอิบอิ่มใจ Aladdin เนี่ยเขาก็ได้บอกกับจีนี่ไปครับว่าในตอนนี้เนี่ยเจ้าหญิงรู้ความจริงแล้วว่าข้าคือ Aladdin คนนั้นนี่นางมองออกได้ยังไงกันเนี่ยไหนเจ้าบอกว่าจะไม่มีใครรู้ยังไงล่ะจีนี่จีนี่เนี่ยเขาก็แบบมนต์ของข้าน่ะมันเสกได้แค่เปลือกนอกเท่านั้นพอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยตัวตนที่แท้จริงจะฉายแววออกมาเสมอมันก็ดีแล้วนี่ที่นางเนี่ยรู้ความจริงว่าท่านเป็นใครนั่นแหละปัญหาล่ะจีนี่เพราะข้าดันไปหลอกนางต่อว่าข้าคือเจ้าชายจริงๆเช้าวันต่อมา Aladdin เนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้ออกไปหาอะไรกินเลยครับเพราะทหารของไอ้จาฟาเนี่ยพวกมันก็ได้เข้ามาจับตัวของ Aladdin ไปให้กับจาฟานั้นก่อนซะแล้วข้ารู้ความจริงหมดแล้วเจ้าชายอาลีแต่ว่าชื่ออาลีเนี่ยมันฟังดูไม่ไพเราะเหมือนกับชื่อ Aladdin เลยท่านว่าไหมชายที่เป็นผู้ครอบครองพรมวิเศษในถ้ำมหัศจรรย์ข้าดูแล้วทางเดียวที่จะเป็นแบบนั้นได้คือเจ้าจะต้องพบสมบัติบางอย่างที่มันเป็นของข้าจงบอกข้ามาซะดีๆว่าตะเกียงของข้านะมันอยู่ที่ไหนซึ่งก็แน่นอนครับว่า Aladdin เนี่ยเขาก็ไม่ยอมบอกไอ้จาฟาอยู่แล้วครับมันก็เลยทำให้จาฟาเนี่ยผลัก Aladdin ร่วงตกลงไปในน้ำอย่างรวดเร็วเลยและทันใดนั้นเองอาบูที่ขี่พรมวิเศษมาเนี่ยมันก็ได้โยนตะเกียงวิเศษลงไปให้กับ Aladdin ในทันทีครับและถึงแม้ Aladdin เขาจะถูตะเกียงเรียกจีนี่ออกมาได้ก็ตามนะแต่ว่าจีนี่ของเราเนี่ยเขาก็ไม่สามารถให้การช่วยเหลือ Aladdin คนนี้นั้นได้อยู่ดีครับฟื้นสิเจ้าหนูเร็วเข้าฟื้นสิเจ้าจะต้องขอพรเท่านั้นนะไม่งั้นข้าช่วยเอาเจ้าขึ้นไปไม่ได้จีนี่ที่เห็นท่าไม่ดีเนี่ยเขาก็เลยถือวิสาสะใช้พรข้อที่2ของ Aladdin เพื่อช่วยชีวิตของ Aladdin ครับแล้วหลังจากนั้นหลังจากที่ทุกคนร่วมด้วยช่วยกันช่วยชีวิตของ Aladdin เอาไว้จนได้จีนี่เนี่ยเขาก็ได้บอกกับเจ้านาย Aladdin ไปนะว่าการที่ข้าช่วยท่านในครั้งนี้เนี่ยมันทำให้ท่านเสียพรไปข้อหนึ่งนะท่านคงไม่ว่าอะไรข้าหรอกใช่ไหมที่ข้าน่ะถือวิสาสะใช้พรของท่านซึ่งก็แน่นอนครับว่า Aladdin เนี่ยเขาก็ไม่เสียดายไอ้พรวิเศษแค่ข้อเดียวอยู่แล้วครับบอกจะเสียอะไรก็ช่างแต่เจ้ากับทุกคนน่ะได้ช่วยชีวิตของข้าเอาไว้ข้าขอขอบใจพวกเจ้าทุกคนมากๆเลยนะและพอ Aladdin เขาฟื้นตัวได้เนี่ยเขาก็ได้ตามไปเปิดโปงไอ้จาฟาในทันทีครับถวายบังคมฟาบาสที่ปรึกษาของพระองค์คนนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นอย่างที่พระองค์เห็นเขาตั้งใจปิดชีวิตของข้าและแถมเขาเนี่ยยังหวังช่วงชิงบัลลังก์จากพระองค์ไปอีกด้วยแต่ว่าไอ้จาฟาเนี่ยมันก็ยังไม่ทันได้ใช้เวทมนต์สะกดสุลต่านเอาไว้หรอกนะเพราะทันทีที่ Aladdin ชิงทำลายไม้เท้าของจาฟาก่อนเท่านั้นแหละครับสุลต่านพอรู้ความจริงเนี่ยเขาก็ได้สั่งให้ทหารจับตัวของไอ้จาฟาคนนี้ไปขังคุกเอาไว้ในทันทีเลยแต่ว่าไอ้จาฟาเนี่ยมันก็โดนขังเอาไว้ในคุกได้ไม่นานหรอกนะเพราะนกแก้วพูดได้ตัวนี้เนี่ยมันก็ได้คาบกุญแจมาช่วยเจ้านายของมันออกไปจากคุกนั้นจนได้ทางด้านองค์ราชาสุลต่านในตอนนี้ดูเหมือนว่าสุลต่านเนี่ยเขาจะประทับอกประทับใจเจ้าชายอาลีเป็นอย่างมากเลยนะที่เจ้าชายอาลีเนี่ยเข้ามาช่วยตนจากมนต์สะกดของจาฟาเอาไว้ในตอนนั้นแถมยังมีการบอกกับ Aladdin อีกด้วยนะว่าให้ข้าเนี่ยเรียกท่านว่าลูกชายได้ไหมแล้ว ได้ใจทั้งลูกสาวได้ใจทั้งพ่อตาแก้ว แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่ Aladdin ได้รับคำชื่นชมจากองค์สุลต่านมาแล้ว ดูเหมือนว่า Aladdin ในตอนนี้เนี่ยเขาจะลุ่มหลงกับการเป็นเจ้าชายอาลีเข้าไปแบบเต็มๆเลย เจ้าคงได้ยินสุลต่านพูดกับข้าแล้วใช่ไหมจีนี่ เราจะทำให้ทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันพังลงไปไม่ได้ ไม่มีอีกแล้ว Aladdin ผู้ต่ำต้อยคนนั้น ต่อจากนี้เนี่ยจะมีแค่เจ้าชายอาลีตลอดไป จีนี่พอได้ฟัง Aladdin พูดออกมาเช่นนั้นเนี่ยก็แบบแทบรับไม่ได้เลยทีเดียวครับ เพราะจีนี่ในตอนนี้เนี่ยเขาก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าคนดีๆซื่อๆอย่าง Aladdin คนนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนหลงละเลงแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นในขณะที่ Aladdin กำลังเดินทางกลับไปดูบ้านหลังเก่าของตนนั้น ในที่สุดจาฟาเนี่ยมันก็สามารถฉกชิงตะเกียงไปจาก Aladdin นั้นจนได้ครับ และหลังจากที่จาฟาได้เป็นเจ้านายของจีนี่แทน Aladdin เท่านั้นแหละนะ จาฟาเนี่ยมันก็ได้ใช้พรวิเศษข้อแรกเสกให้ตนเนี่ยกลายเป็นสุลต่านในทันทีเลย โอ้แย่แล้วล่ะสิ นี่ข้าทำอะไรลงไปเนี่ยต้องใช่จาฟาแน่ๆ เขาจะต้องเอาตะเกียงไปจากข้าในตอนนั้นแน่ๆ และก่อนที่ไอ้ราชาจอมปลอมมันจะสั่งให้ทหารนำตัวเจ้าหญิงและสุลต่านไปขังนอนคุก เจ้าหญิงที่ไม่ยอมจำนนเนี่ยนางก็เลือกที่จะยืนหยัดต่อต้าน โดยการสั่งให้ทหารแม่ทัพเนี่ยเลือกข้างมาเลยครับ ว่าเจ้าน่ะจะรับใช้ผู้มีคุณโดยแท้จริง หรือจะยอมรับใช้ไอ้ขบฏชั่วช้าจอมปลอมก็เลือกมาได้เลย และถึงแม้เวทมนต์ของจีนี่มันจะมีอำนาจมากมายแค่ไหนก็ตามนะ แต่ด้วยพลังแห่งความจงรักภักดีแล้ว ในที่สุดเหล่าทหารของอัคราบาเนี่ยพวกเขาก็เลือกสุลต่านกับเจ้าหญิงเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงครับ และในเมื่อเป็นถึงองค์สุลต่านแล้วแต่เหล่าทหารยังไม่ยอมฟัง จาฟาเนี่ยมันก็เลยใช้พรข้อที่ 2 ขอให้ตนเนี่ยกลายเป็นพ่อมดทรงอิทธิฤทธิ์ที่สุดในโลกเลยครับ แต่ว่า Aladdin เนี่ยเขาก็ยังไม่ทันได้ชิงตะเกียงจากไอ้จาฟาออกไปหรอกนะ เพราะทันทีที่จาฟาจับได้ไล่ทันเท่านั้นแหละครับ จาฟาเนี่ยมันก็ได้เปิดโปงความลับของ Aladdin กับเจ้าหญิงไปในทันทีเลย แท้ที่จริงแล้วเนี่ยชายคนนี้เขาหลอกลวงท่านมาตลอดเจ้าหญิง Aladdin คนนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นเจ้าชายอาลีแห่งเมืองอาบับวาคนนั้น ชายคนนี้เนี่ยมันก็เป็นได้แค่ไอ้หัวขโมยจอมลวงโลก ว่าแล้วจาฟาเนี่ยเขาก็ได้ใช้เวทมนต์ส่ง Aladdin ไปอยู่ที่ขั้วโลกเหนือครับ และถึงแม้ Aladdin เขาจะไม่ใช่เจ้านายของจีนี่ในตอนนี้ก็ตามนะ แต่จีนี่เนี่ยเขาก็ได้ให้ความช่วยเหลือ โดยการส่งพรหมวิเศษให้ไปช่วย Aladdin กลับคืนมาอย่างรวดเร็วเลย แล้วหลังจากนั้นในขณะที่จาฟาใช้อำนาจบีบบังคับให้เจ้าหญิงอภิเษกสมรสกับตัวเองนั้น ทันทีที่เจ้าหญิงมองไปเห็นพรหมวิเศษของ Aladdin เข้า เจ้าหญิงของเราเนี่ยนางก็รีบฉกตะเกียงหนีกระโดดไปขึ้นพรหมวิเศษของ Aladdin อย่างรวดเร็วเลย ซึ่งก็แน่นอนครับว่าจาฟาเนี่ยมันก็ไม่ยอมปล่อยตะเกียงไปง่ายๆอยู่แล้วครับ หลังจากที่จาฟาเสกนกของตนเป็นนกยักษ์จนสามารถช่วงชิงตะเกียงกลับคืนมาได้ จาฟาเนี่ยมันก็ยังไม่ทันได้ใช้อำนาจของมันจัดการกับทุกคนลงไปหรอกนะ เพราะ Aladdin ผู้หัวหมอเนี่ยเขาก็ได้ออกอุบาย พูดหวานล้อมให้จาฟานั้นตายใจครับ ว่าเจ้าเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ที่ทรงอำนาจหรือยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกหรอกนะจาฟา เพราะยังไงซะเจ้าเนี่ยก็ยังเป็นรองจีนี่อยู่ดี จาฟาพอได้ยินว่าเป็นรองเนี่ยมันก็ปี๊ดแตกขึ้นมานะสิครับจาฟาเนี่ยมันก็เลยขอพรข้อสุดท้ายกับจีนี่ไปนะว่าขอให้ตนเนี่ยกลายเป็นผู้ที่ทรงพลังอำนาจมากที่สุดในจักรวาลและข้าขอให้ข้าน่ะมีพลังอิทธิฤทธิ์ที่อยู่เหนือกว่าเจ้าด้วยจีนี่แต่หารู้ไหมว่าไอสิ่งที่ตนเพิ่งจะขอไปนั้นเนี่ยมันก็ได้เปลี่ยนให้จาฟากลายเป็นยักษ์วิเศษที่มีความคล้ายคลึงกับจีนี่ขึ้นมาในทันทีเลยซึ่งก็แน่นอนครับว่าพลังอำนาจทั้งหมดตรงนี้เนี่ยมันก็มีขอบมีเขตของมันอยู่ใช่ไหมเพราะท้ายที่สุดแล้วไอ้ยักษ์จาฟาตนนี้เนี่ยมันก็ต้องลงไปอยู่ในตะเกียงรอคนมาถูตะเกียงเรียกเหมือนจีนี่อยู่ดีนั่นเองและหลังจากที่จีนี่โยนตะเกียงจาฟาออกไปไกลสุดลูกหูลูกตาแล้วหลังจากที่จีนี่เสกพรมวิเศษที่ขาดให้กลับคืนมาอีกครั้ง Aladdin เนี่ยเขาก็ได้ใช้พรข้อสุดท้ายขอให้จีนี่เนี่ยเป็นอิสระครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าพอจีนี่ได้เป็นมนุษย์เนี่ยเขาก็ดีใจมากๆเลยนะที่ Aladdin เนี่ยยอมสละพรข้อสุดท้ายเพื่อให้ตนเนี่ยได้เป็นมนุษย์คนธรรมดาแบบนี้แล้วจีนี่ที่อยากจะอยู่กับดาเลียเนี่ยเขาก็ได้ไปขอดาเลียเธอแต่งงานครับซึ่งดาเลียที่อยากจะแต่งอยู่แล้วเนี่ยเธอก็ไม่ปฏิเสธจีนี่นะบอกข้าอยากไปอยู่ที่ประเทศไทยมากๆเลยเราสองคนเนี่ยไปสร้างครอบครัวที่ประเทศไทยกันเถอะเนอะและหลังจากที่องค์สุลต่านเห็นความกล้าหาญและได้ยกตำแหน่งสุลต่านให้กับเจ้าหญิงแจสมินคนนี้ท้ายที่สุดเจ้าหญิงที่รักกับ Aladdin อยู่แล้วเนี่ยนางก็ได้เปลี่ยนกฎหมายอนุญาตให้เชื้อพระวงศ์แต่งงานกับสามัญชนคนธรรมดาได้ครับและหลังจากที่เจ้าหญิงแจสมินได้แต่งงานกับชายผู้เป็นที่รักอย่าง Aladdin แล้วหลังจากนั้นจีนี่กับดาเลียเนี่ยพวกเขาก็ได้มีลูกด้วยกัน2คนในระหว่างที่พวกเขากำลังล่องเรือเพื่อไปสร้างบ้านใหม่ที่ประเทศไทยนั่นเอง ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง Aladdin ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบคลิปการสปอยหนังเรื่องนี้เนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเศกทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับผมน้องเศกได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ